โยก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับช่วงสปอยการ์ดที่พวกเราเฝ้ารอคอยนะครับ ก็สำหรับ expansion นี้ก็จะเป็น expansion สุดท้ายของ Bandle City กันแล้วนะ ซึ่งจะเริ่มสปอยตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนนอนดึกเป็นสายอยากดูการ์ดแบบสดๆ ก็สามารถไปเจอกับผมได้ที่ Facebook Fanpage TheOzzy นะครับ ผมจะ live stream สดรอดูการ์ดอยู่ที่นั่นทุกวันนะครับ ก็ไป hype ร่วมกันได้ไปคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ hype คนเดียวมันเหงานะครับ มา hype กับเราดีกว่า แล้วก็ก่อนที่ไปดูคลิปวิเคราะห์การ์ดกันวันนี้นะครับ ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์อย่าง Retina X Amber ที่ช่วยปกป้องสายตาของคุณจากแสงสีฟ้า รวมไปถึงความทนทานของเลนส์ที่เป็นรอยขีดข่วนได้ยาก และเมื่อพูดถึงความทนทานแล้วเนี่ย ขาแว่นของทาง Opthus ก็ถือเป็นหนึ่งในจุดขายของเขา ด้วยความสามารถในการบิดหักงอได้อย่างมีอิสระ ไม่ว่าคุณจะทำตกหรือบิดหักงอยังไงมันก็ไม่มีทางพังได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่โครงหน้าใหญ่และซุ่มซ่ามอย่างผมมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านค่าสายตานะครับ ทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยครับ พร้อมใช้โค้ดส่วนลด Ozzy สามารถรับส่วนลดได้ทันที หนึ่งร้อย บาทครับผม และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันด้วยนะครับโปรจะได้ดูผมไปได้นานๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปเลยครับผม ไปดูกันเลย คลิป part สุดท้ายมาละ คลิป part สุดท้ายการผจญภัยของเอวา
Bandle Scouts are taught that if you're not ready for everything, you're not ready for anything.
นา นาแน่ๆ โอเค confirm มาแล้วครับหนึ่งตัวเป็นน้องนา น้องนากับยูมิ น้องนากับยูมิ น่าจะมีสี่ตัวนะ ถ้าถ้าเอาตามเวอร์ชันที่แล้วน่าจะมีสี่ตัว ตอนนี้โผล่มาสองคือนากับยูมิ
But the best adventures are you ones you never expected to take. So I think it's okay to not have all the answers. You just need the courage to keep looking.
โอ้ยน้องนาน่ารัก
Oh, and friends to keep you out of trouble while you do. I can't wait to see where the next journey leads.
โอเคแค่นี้ว่ะ มีแค่นี้เหรอ วันที่ สิบหก นะครับ Expansion A CuriousJourney ตอนนี้ที่ confirm แล้วในวิดีโอ สองตัวก็คือนากับยูมินะ หวังว่าจะมา สี่ ตัวเบิ่มๆเหมือนคราวที่แล้วนะ เดี๋ยวรอรอเที่ยงคืน สิบ นาทีนะครับ รอเที่ยงคืน สิบ นาทีมันถึงจะเปิดการ์ดให้เราดูนะ สองตัวไม่ไม่น่าไม่น่าจะ สอง ตัวอยู่แล้วครับ น่าจะมา สี่ ตัวอยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่สามก็ สี่ ตัว มา สอง ตัวน้อยเกินนะ อ่าการ์ดมันจะ spoil หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด spoil แปดวันอะช่วงโปรดของ Ozzy กลับมาแล้วใช่ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะมีความสุขที่สุดนะครับ ในฐานะ creator และคนเล่นเกม Legends of Runeterra ช่วงนี้น่าจะฟินๆที่สุดแล้วนะ โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับการ์ดมาแล้ว ไปดูกันมีอะไรบ้างวันแรกเหมือนจะเป็นเศษการ์ดนะ ดูดูผ่านๆเหมือนจะเป็นเศษการ์ดนะครับใบแรกสาม mana Yordle Bandle City Shurima นะครับ Hothead หัวร้อน น้องหัวร้อนนะครับ ความสามารถคือโจมตีมอบบวกหนึ่งบวกหนึ่งและ keyword หนึ่งอย่างแบบสุ่มให้กับแชมเปี้ยนใบบนสุดของ deck คุณ สาม mana ตีแล้ว buff แชมเปี้ยนใบบนสุดใน deck ของเราบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็จะให้ keyword แบบสุ่ม สาม mana สี่สองอ่าสาม mana สี่สอง buff หนึ่งหนึ่งแล้วก็ อาร์ เอ็น จี bullshit อีกหนึ่งอัน ถ้าสมมุติเราไปเล่นกับเล่นกับใครเล่นกับ Y เล่นกับ Y ติด Elusive ให้ Y บน top deck อะไรประมาณนี้ก็ดูเพ้อฝันไปหน่อยนะครับวันนี้ดูเพ้อฝันไปมากๆ แล้วก็ค่อนข้าง อาร์ เอ็น จี Blue Cheese ด้วย อาร์ เอ็น จี แรกคือเราไม่รู้ว่าแชมเปี้ยนใบบนสุดของ deck เราแม่งแม่งจะอยู่ใบไหน get ไหมแบบมันอาจจะเป็น สาม ใบ สี่ ใบถัดไปใน deck เราก็ได้ อาร์ เอ็น จี ที่ สอง ก็คือแม่งสุ่ม keyword อีกนะครับ มัน อาร์ เอ็น จี สอง เด้งนะ เพราะฉะนั้นดูแล้วเพ้อฝัน แถม stat ก็ออกไปตีได้แค่ทีเดียวอ่ะ ดูทรงแล้วออกไปตีทีเดียวแล้วก็น่าจะโดน trade ตาย เพ้อฝันไปหน่อยนะครับ การ์ดมีมการ์ดมีม Hothead คุง แล้วก็ใบถัดไปครับผมสี่ mana Fast Bandle Transportation ไม่ใช่ Transposition นะครับอ่า recall พันธมิตรหนึ่งใบ พันธมิตรใบถัดไปที่คุณเล่นในรอบนี้จะมีค่าร่ายเท่ากับ หรือน้อยกว่าการ์ดที่เรียกกลับจะมีค่าร่ายเป็นศูนย์แป๊บนึงนะ พันธมิตรใบถัดไปที่คุณเล่นรอบนี้ และมีค่าร่ายเท่ากับ หรือน้อยกว่าจะมีค่าร่ายเป็นศูนย์หมายความว่าถ้าเรา recall เพื่อนเราที่ค่าร่ายห้า unit ใบถัดไป unit ใบถัดไปที่เราเล่น ที่มีค่าร่ายน้อยกว่าห้าหรือเท่ากันจะมีค่าร่ายเป็นศูนย์สมมุติเรา recall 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 อะไรดีวะ สมมุติเรา recall follower ร่ายห้าตัวหนึ่งอะการ์ด follower ร่ายห้าหรือต่ำกว่าในมือของเราทั้งหมดที่เราจะเล่นใบถัดไป จะเป็น cost ศูนย์ อ่า เก่งเหรอทำทำไมผมไม่คิดว่าเก่งเลยอ่ะ มันมันเป็นสี่ mana do nothing อ่ะสำหรับผมอ่ะ recall อีกฝั่งได้ recall อีกฝั่งไม่ได้ครับ recall พันธมิตรนะ มันใช้คำว่าพันธมิตร ก็ลงตัวที่ยกมาเลยได้ไหมก็ลงลงตัวที่ยกมาเลยก็ได้ แต่แต่ผมผมรู้สึกว่ามันมันช้ามากเลยอะ recall เสาเสาน้ำแข็งกันเหรอ ก็ต้องเป็น Bandle กับ Freljord อะ deck อะไรอะไม่รู้อ่ะผมผมคิดว่ามันช้ามากเลยอะหนึ่งคือเราเราต้องเสีย mana ลง unit ตรงนั้นไปบนบอร์ด แล้วเราก็ต้องมาจ่ายสี่ mana ตรงนี้เพื่อยกมันขึ้น แล้วเราก็ไป develop ตัวอื่นที่ค่าร่ายเท่ากัน หรือค่าร่ายต่ำกว่า มันมันดูดูไม่คุ้มเลยอะคาตาบินรัวๆใช้กับคาตา คาตามันก็ recall ตัวเองได้อยู่แล้วอะใช้หลบได้เออใช้เป็นใบ save ได้แต่แต่คือแพงแพงมาก มันมันเป็นสี่ mana ที่ save ได้แค่อย่างเดียวอะ get ป่ะ แบบถ้าถ้าเป็นสี่ mana Will of Ionia อะไรเงี้ยวิววิวยกฝั่งตรงข้ามก็ได้วิวยกตัวเองก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราจะใส่ใบนี้สี่ mana เพื่อมา save อย่างเดียวมัน โคตรจะไม่คุ้มนะ ยังไม่เห็นภาพเก่งว่ะ ใน deck ดีนาเอ้ยไม่ไม่ใช่ใน deck ดีนาใน deck Recall ปัจจุบันก็ไม่มีที่ให้ใบนี้อ่ะใช่ไหมอาริเคนเน่นไม่ไม่มีทางใส่ใบนี้แน่ๆอ่ะแพ็กเกจปัจจุบันแม่งเก่งแบบเก่งไม่รู้จะยังไงแล้วใบนี้ใส่ไปก็ทำให้ deck อ่อนลงซะเปล่า ดูไม่มีภาพนะครับ โอเค แล้วก็ใบถัดไปสาม mana Burst Bandle City Heroic Refrain มอบบวกสองบวกหนึ่งให้กับพันธมิตรสองใบในรอบนี้อ่าสาม mana สาม mana บวกสี่บวกสองนะครับ รวม stat ทั้งหมด คล้ายคล้ายๆกับใบของทากรใช่ไหมที่ออกมาเวอร์ชันที่แล้วอ่ะ ของทากรจะเป็นบวกหนึ่งบวกสองใช่ไหมของแบนเดลจะเป็นบวกสองบวกหนึ่งก็ ก็เล่นเล่นในเล่นใน deck บุกน่าจะเก่งปะเล่นใน deck บุกแบนเดลน่าจะเก่งปะพวก deck ถมบอร์ดอ่ะก็เท่ากับว่าเราได้สี่ damage อ่ะใช่ไหมเล่นกับป๊อปปี้ buff ป๊อปปี้ได้ให้ป๊อปปี้ buff ได้กว้างๆ We Stand Together เออเหมือนเหมือน We Stand Together ของทากร ก็อาจจะเก่งมั้ง อาจจะเก่ง แต่ว่าก็อาจจะไปมีจุดจบแบบเดียวกับ We Stand Together แบบ We Stand Together ก็ได้ We Stand Together ตอนนี้ก็คือถูกตัดออกจาก list Pantheon ทั้งหมดแล้ว เพราะว่าเก่งไม่พอ น่าจะมีจุดจบแบบเดียวกันมั้ง โอเคใบถัดไปใบถัดไป Bandle อีกแล้วครับสี่ mana Focus Spirit Portal อ่า เพื่อที่จะเล่นการ์ดใบนี้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบมอบบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้กับพันธมิตรทั้งหมด ก็คือสี่ mana ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งให้กับบอร์ดของเราทั้งหมด อ่า เล่นเล่นในเล่นใน Bandle Aggro แบบ Bandle Aggro Discard เหรอสี่ mana บวกหนึ่งบวกหนึ่งให้ทั้งบอร์ดก็เท่าแมนแมนเท่าป๊อปปี้ แต่ว่าเล่นกับพวก Synergy Discard แทน ก็โอเคอยู่อะแต่ว่าก็คงคงไม่ไปอยู่ใน deck แบบ คงไม่ไปอยู่ใน deck ป๊อปปี้ไม่ไปอยู่ใน deck แบบ Bandle Yordle สามัญอะถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นกับเล่นกับ deck ที่มันมี Synergy Discard อะมันถึงจะใช้ความสามารถได้คุ้มอะใช่ไหมทิ้ง Flame Chomper ทิ้งไอตัวได้หนึ่งไอการ์เวทได้หนึ่งถ้าถ้าเอาใน meta ปัจจุบัน deck discard ได้ใบนี้เพิ่มไปถามว่าจะเก่งขึ้นไหมก็ก็ไม่อะใช่ไหมอ่า Rumble ก็ไม่เก่งขึ้น Draven ก็ไม่เก่งขึ้น Jinx ก็ไม่เก่งขึ้นเฉยๆเฉยๆโอเคใบถัดไปครับผมสาม mana Burst Bandle City Yordle Portal อ่าเพื่อเล่นทิ้งการ์ดหนึ่งใบก่อกำเนิดก่อกำเนิดนี่คือ Manifest ใช่ไหมทิ้งการ์ดหนึ่งใบ Manifest Yordle ที่มีค่าร่ายสามหน่วยหรือน้อยกว่าหนึ่งใบและอัญเชิญมาเอ้ยสาม mana summon แบบ burst สาม mana ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ summon แบบ burst ใบใบนี้ใบนี้ผมว่าอาจอาจจะมาช่วยได้นะ อาจอาจจะมาทำให้ deck discard เก่งขึ้นนะ มันก็คือสาม mana ทิ้งการ์ดหนึ่งใบอ่ะเราก็เลือกทิ้งได้อยากทิ้ง Flame Chomper อยากทิ้งขวาน อยากทิ้ง อะไรอ่ะไอไอการ์ดไล่หนึ่งมันชื่ออะไรวะการ์ดไล่หนึ่งของของ พี เอ็น ซี อ่ะจำไม่ได้ แล้วเราก็สามารถเลือก unit หนึ่งตัว เลือก Yordle ค่าร่ายสามหนึ่งตัว Yordle ค่าร่ายสามมีตัวอะไรเก่งๆบ้างวะ คิดไม่ออก เลือกอะไรไม่รู้อะแต่มันมันน่าจะมีเก่งๆอยู่แหละสาม mana summon unit แบบ burst ใช้ Open Attack ได้อะหนึ่งหนึ่งเลยคือใช้เล่นกับ deck บุกได้ summon unit แบบ burst แล้วก็ตีได้เลย อาจจะเก่งนะครับ อาจจะเก่ง ก็ก็ต้องต้องไปดูพวก pool การ์ดของ follower ไล่สามอีกทีหนึ่ง Yordle ไล่สามอีกทีหนึ่งนะ ว่าเป็นยังไง โอเคใบถัดไปครับผม มันสามหรือน้อยกว่า ที่มีค่าร่ายสามหน่วยหรือน้อยกว่า อ๋อ แปลว่ามีโอกาสได้ค่าร่ายต่ำกว่าสามด้วยใบนี้นะ ใบนี้มีโอกาสได้ค่าร่ายต่ำกว่าสามด้วย ก็ถ้า manifest มาสามอันแล้วแม่งแม่งต่ำกว่าสามหมดก็คือคือเริ่มไม่คุ้มละ โอเค ไม่ไม่ได้ดีขนาดนั้นใบนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันการันตีค่าร่ายสามพอไม่การันตีแล้วดูอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ถ้า อาร์ เอ็น จี bullshit แม่งไม่ให้ค่าร่ายสามเรามาเลย ให้ค่าร่ายหนึ่งหมดอะไรเงี้ย มันก็เป็นการที่ไม่คุ้มละ โอเค สี่ใบห้าใบถัดไปยังไม่มีใบไหนโดดเด่นนะครับ ยังไม่มีใบไหนโดดเด่น พอจะเปลี่ยน meta ได้ โอเคใบถัดไปหนึ่ง mana Burst Bandle City Fae Sprout นะครับ Manifest การ์ด Fairy หนึ่งใบแล้วมอบหนึ่งหนึ่งให้กับมันอาก็การ์ด value สร้าง Fairy หนึ่งตัว พวก Fairy ที่เราคุ้นเคยกันก็น่าจะมีอะไร มีไอตัวน้องมันม่วงนี่ใช่ไหมน้องมันม่วงได้สามมีใครอีกวะ ใครเป็น Fairy อีกวะ อ่าพิกซ์พิกซ์เป็น Fairy การ์ดหนึ่ง mana ของลูลูคิดไม่ออกแล้วว่า Fairy เก่งๆ มีอะไรบ้างวะ ที่เก่งสุดก็น่าจะเป็นน้องมันม่วงเนี่ยใช่ไหมน้องมันม่วง Life Steal สี่สอง ถ้าเราหาน้องมันม่วงจากใบนี้ได้ น้องก็จะเป็นสาม mana Life Steal ห้าสามก็ก็คิดไม่ออกว่าจะเอาไปใส่ deck ไหนอ่ะ กล้องเออมีมีกล้องมีกล้อง drop สองไอ้ Looping Telescope ใช่ไหมไม่รู้จะเอาไปใส่ deck ไหนอ่ะมันเป็นการ์ด value อ่ะเอาเอาไปใส่กับไอ้นี่ได้ไหมเอาจริงถ้าถ้า Shellfolk ยังเก่งอยู่อ่ะใบนี้เอาไปเล่นกับ Shellfolk น่าจะ work นะ แต่ว่าตอนนี้ Shellfolk มัน drop drop ไปแล้วอะดิใบนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปยัดใส่ deck ไหน แถมแม่งเป็น อาร์ เอ็น จี bullshit อีกไอ้เหี้ย Bandle City แม่งคือ Legion แห่ง อาร์ เอ็น จี bullshit ที่แท้ true นะครับ Manifest เต็มไปหมด โอ้ my อ่าหกใบไปละหกใบไปละ ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณสี่ห้าดวงครับคุณชาติ thank you มาก ๆ ครับ bro โอเค ไปถัดไป สาม mana Burst Bandle City Fae Aid สร้าง Hungry Owlcat หนึ่งใบในมือแล้วมอบหนึ่งหนึ่งให้กับพันธมิตร Fairy บนมือทั้งหมด deck Fairy อ่ะสาม mana สร้างไอ้นกนกฮูกนกฮูกหนึ่ง mana สองหนึ่ง spell shield นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมอบหนึ่งหนึ่งให้กับ Fairy ในมือเราทั้งหมด ต้องรอดูอันอันนั้นอันนี้ผมว่าต้องรอดูยูมิว่ะ ผมว่าถ้าการ์ดออกมาทรงๆนี้ยูมิน่าจะเป็น Fairy ยูยูมิเป็น Fairy แน่ ๆ อยู่แล้ว แล้วก็ยูมิอาจจะมาเป็นการ์ดที่มา support แบบเผ่านี้ป่ะ มา support ไอ้ type นี้ ดูดูจากการ์ดพวกนี้อะนะ การ์ดดัน Fairy มันมีสองใบแล้วตอนนี้เนี่ยใบใบที่สามใบที่สี่ด้วยนะเนี่ยเออเนี่ยที่เหลือทั้งหมดเป็นการ support Fairy หมดเลยคิดคิดว่าน่าจะเล่นกับยูมินะครับ เดี๋ยวไปดูใบถัดๆไปก่อน โอเคสาม mana Fairy Bandle City ครับผม Gleaming Lantern ในแต่ละรอบการ์ด fairy ใบแรกที่คุณเล่นจะมีค่าร่ายลดลง สอง หน่วยก็ สาม mana เอฟเอฟเฟกเหมือน Mayor ตอนนี้เลยนะครับเอฟเฟกเหมือน Bandle City Mayor ตอนนี้เลย คล้ายๆ ต้องต้องใช้คำว่าคล้ายๆ ก็คือการ์ด fairy ใบแรกที่เราเล่นในแต่ละ turn จะมีค่าร่ายลดลง สอง หน่วย อ่าเราจะใช้ความสามารถมันได้ก็ก็คือ turn ถัดไปนะครับ เพราะว่า turn ที่ตัวมันลงมาก็คือมันจะนับว่าตัวมันเองเป็น fairy ที่เล่นใบแรก คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็เป็นการ์ด value อะต่างกับ Mayor อย่างเดียวคือมันไม่สามารถ manifest fairy ได้ อ่าใบนี้จะเก่งไม่เก่งก็ต้องไปดู fairy ตัวอื่นนะนะ ไปดู fairy ตัวอื่น โอเค ไปดู fairy ใบถัดไปครับผมสอง mana fairy Bandle City Ionia Blast Cone Seedling อ่าความสามารถคือ Play มอบ barrier ให้กับการ์ดใบนี้ในรอบนี้ หรือมอบ Impact ให้กับการ์ดใบนี้ เลือกได้ว่าเราอยากเอา barrier หรืออยากเอา Impact อ่าไม่เก่งนะครับ แค่ stat ก็ไม่เก่งละความสามารถที่ได้มาก็เฉยๆเฉยๆมากๆ ลงไปเอา barrier ก็บุกก็ไม่ดี รับก็เฉยๆ เพราะ attack แค่สอง Impact ก็อ่อน เพราะว่าเลือดแค่ สอง ไม่ไม่มีภาพว่ะ โอเคใบสุดท้ายละใบสุดท้ายแล้วครับของแก๊ง fairy
มีโอกาสสูงที่ยูมิอยู่ไอโอเนียหรือไม่ก็เล่นคู่แฟร์ครับ
มีโอกาสสูงที่ยูมิอยู่ไอโอเนียอ่าไอโอเนียมันมีเคนเนนแล้วไงครับเอเอเมชั่นของ Bandle City เนี่ยไอโอเนียมีเคนเนนแล้ว เหลือทากรกับเฟรยอดที่ยังไม่มี ซึ่งเฟรยอดก็มีนาแล้ว นาจะมาใน expansion นี้แหละ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ทากร ซึ่งยูมิก็น่าจะอยู่กับทากรนะครับยูมิก็ bundle เฉยๆ bundle เฉยๆมีแล้วครับ bundle เฉยๆมีทริสาน่าแล้ว โอเคใบสุดท้ายสอง mana สอง mana หนึ่ง สอง Bandle City Ionia Grandfather Fay เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญสร้าง Hungry Owlcat หนึ่งใบในมือ เมื่อคุณอัญเชิญ fairy ใบอื่นมอบหนึ่งหนึ่งให้กับมันก็ คล้ายๆคล้ายๆตัวอะไรวะ คล้ายๆตัว Explorer ชื่อ Explorer ว่าไอ้การ์ด Yordle สอง mana ที่ออกมา expansion ที่แล้วอะ ที่มันโกงๆอะ แต่ใบนี้ก็จะ buff fairy แทน buff fairy แทนแถมตอนเราเล่นมันมันจะสร้าง Hungry Owlcat หนึ่งใบในมือด้วย deck fairy จะเป็นไงวะ deck นกฮูกปะของ buff deck นกฮูกมาเยอะนะเว้ย แต่ดูทรงแล้วก็น่าจะมีมว่ะ Iceborne Legacy กับนกฮูก work ไหมการ์ด support นกฮูกเริ่มเยอะแล้ว การ์ดเสกนกฮูกเริ่มเยอะต้องพูดอย่างนี้ใบนี้เสกนกฮูกได้ เออไอไอ Iceborne Legacy นกฮูกน่ากลัวนะเว้ยเอาจริง มีการ์ดเสกนกฮูกเพิ่มขึ้น สองใบรวมกับของเก่าที่มีอยู่แล้วไอตัว Elusive เป็น สามใบ อาจจะ work ไหมอาจจะ work รอดูวันถัดๆไปอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ โอเค ก็รอดูยูมินะครับ ว่าจะเป็นยังไง พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นการ์ด support ของยูมิอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าวันแรกที่ออกมาเนี่ยมันมันเป็นเศษการ์ด พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นการ์ด support ของแชมเปี้ยนตัวหนึ่งแบบเต็มๆ แล้ววันถัดไปถึงจะเป็นแชมป์นะครับ เท่ากับว่าใครอยากรอดูแชมป์ก็วันมะรืนนะ วันนี้เท่าที่ดูก็มีอะไรที่ดูดีมี potential บ้างอะก็มีนกฮูกอะเนาะนกฮูกที่เราพูดไปเมื่อกี้ แล้วก็มี fairy ปะ มีการ์ด fairy ใบนี้ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะมี fairy อะไรเก่งๆ เข้ามาในในวันถัดๆไปอีก แต่ว่าถ้ามองถ้ามองตอนนี้ยังไม่มี fairy ใบไหนเก่งๆ ที่จะเล่นกับตัวนี้ได้เลย อย่างอ้อแบบผิดหวังเล็กน้อย มันวันแรกอ่ะมันอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะมันมันไม่มีอะไรให้ให้ hype หรอก สิ่งที่จะมาทำให้เรา hype แล้วก็จะมาเปลี่ยน meta จริงมันก็คือตัวแชมเปี้ยนอ่ะ การ์ดแชมเปี้ยนเป็นการ์ดที่แบบ Impact สูงที่สุดในใน LOR อยู่แล้วอ่ะ พวกนี้มันก็แค่การ์ดเสริมอ่ะ ถ้าแชมเปี้ยนที่มาเล่นกับพวกนี้ไม่เก่งการ์ดพวกนี้ก็ไม่มีวันเก่งอ่ะ แชมป์จะมากี่ตัวเซตนี้ก็น่าจะสี่เหมือนเดิมนะ ถ้าถ้าให้ผมเดาก็น่าจะมีสี่เหมือนเดิม ตอนนี้ confirm มา สอง ตัวนะครับ confirm มา สอง ตัวคือยูมิกับนา ซึ่งยูมิก็น่าจะเป็นอ่า dual region ของทากรนะครับ เป็นทากร bundle แล้วก็นาจะเป็น dual region ของเฟรยอดก็คือเฟรยอด bundle นะ จบแล้วนะ ครับ
You out of trouble while you do.
ไตรภาคไตรภาคการ ผจญภัยของเอวาจบแล้วแค่นี้ก็หวังว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็น
I can't wait to
roadmap อะไรต่างๆ นะแล้วจะ expansion เข้าในวันที่เท่าไหร่วะวันที่ สิบแปดป่ะ expansion เข้าวันที่ สิบห้าเออสิบห้า สิบหกนี่แหละ เราจะได้เห็น roadmap อะไรต่างๆของ LOR ว่าปีนี้จะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าผมจะมา stream รอเหมือนเมื่อก่อนได้หรือเปล่า เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าผมติด Dying Light เว้ย ซื้อ Dying Light มาเล่นกับเพื่อนกำลังมันๆฟินๆ live Dying Light ไปเลยอ่าคอมมันจะกระตุกนะครับ คอมกระตุกกากมากๆนะสั่งอัพคอมใหม่ก่อน อ่าก็วันวันนี้ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมา stream ตามปกตินะครับบ่ายๆน่าจะนั่งเล่นยูกิ